สวัสดีค่ะ แล้วเรามาพบกับพอดแคสต์นะคะ ยันฮีฮิวใจไม่ใช่แค่รักษาแต่เรารับฟังนะคะ วันนี้วิวนำเรื่องของตัวเองนะคะ มาพูดคุยกับคุณหมอที่ทำให้ความสุขนี้มันเกิดขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมออำนาจ
สวัสดีครับ
ทุกคนนี่คือคุณหมออำนาจนะคะ ที่ดูแลวิวในเรื่องของการ take ฮอร์โมน เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าวิวอะ take ฮอร์โมนจากหญิงไปสู่ชายด้วยคุณหมออำนาจ แล้ววันนี้วิวอยากจะมาถ่ายทอดความเข้าใจหลาย ๆ เรื่องที่แบบว่าทุกคนอาจจะยังไม่รู้เรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยดีกว่า คุณหมอคิดว่าอะไรที่ทำให้คนแบบอยากตัดสินใจในการแบบที่จะเปลี่ยนตัวเองอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ที่คุณหมอเจอมาอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือเสียงเรียกร้องจากใจไงครับ
อ
เพราะว่าร่างกายกับใจมันไม่ตรงกัน
ืม
คุณวิวเองก็น่าจะเข้าใจนะฮะ
ใช่
ตอนนั้นตอนที่คุณวิวมาหมอยังจำได้ว่า
จำได้ไหมคุณหมอจำหนูได้ไหม
คุณวิวก็มีการเตรียมตัวมาดีนะ มีการหาข้อมูลมาก่อนนะครับ
ใช
แล้วก็หาข้อมูลมา
่
แต่แน่นอนแหละ เราศึกษาจากข้างนอก มันก็ไม่ละเอียดเท่ากับเรามาเจอกับผู้ที่พอที่จะให้คำตอบเราได้ดีกว่าใช่ไหมครับพอเรามาเจอกันเราก็ได้มีการสอบถามคุณวิวก็ถามรายละเอียดใช่
อืม วี
ซึ่งหมอก็พยายามที่จะให้รายละเอียดให้มากขึ้น แล้วก็รวมทั้งคำแนะนำในเรื่องของการใช้ฮอร์โมน
อืม
ซึ่งค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วก็รายละเอียดมันจะเยอะนะครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นสูตรตายตัวสำหรับใครคนใดคนหนึ่งว่าทุกคนจะใช้เหมือนกันหมด ไม่ใช่ละนะครับการตอบสนองของร่างกายคนเราเนี่ย
อืม ไม่เท่ากัน
มันไม่เท่ากันนะฮะ
แบบนี้คุณหมอก็ต้องวิเคราะห์จากเคส by เคสถูกไหมคะว่าคนนี้จะต้องใช้มากหรือว่าใช้น้อย
ใช่ครับ ใช่ครับ คือในรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกัน เพราะบริบทพื้นฐานสุขภาพของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
การตอบสนองต่อการใช้ฮอร์โมนเนี่ยมันก็อาจจะไม่เท่ากัน ต้องมาดูประเมินแบบว่าผลการตอบสนองของร่างกาย รวมทั้งเราต้องระมัดระวังในเรื่องของผลข้างเคียงหรือภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้ฮอร์โมน
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะต้องลงในรายละเอียด เราจะต้องมีการติดตามเฝ้าดู รวมทั้งการตรวจร่างกาย
อืม
แล้วก็การตรวจเลือดนะครับ แล้วก็ดูผลลัพธ์ที่ออกมา ต่อเนื่องกันไป อย่างนั้นน่ะก็จะทำให้การใช้ฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นไปอย่างปลอดภัย แล้วก็ผลที่ออกมาก็จะทำให้เรามีความสุขนะครับ
ถูกต้อง อันนี้คือในมุมของคุณหมอนะคะอันนี้วิวขอเล่าในมุมของวิวก่อนที่วิวจะตัดสินใจว่าวิวจะต้องมา
ครับ
take ฮอร์โมนกับที่โรงพยาบาลยันฮีคือวิวลอง take เอง แล้วมันมีการเอฟเฟกต์เหมือนตอนแรกที่เราเจอกันคือ
อืม อืม
สิวเต็มเลยแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าอารมณ์สวิงอะไรเงี้ยแต่หลังจากที่ได้รับการดูแลจากคุณหมออำนาจวิวรู้สึกว่าโอเคเรารู้สึกไม่เสี่ยงแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีแนวทางในการที่จะควบคุมหรือว่าเปลี่ยนแปลง
ครับ
อย่างปลอดภัยมันทำให้คนไข้ก็ถือเป็นคนไข้สบายใจขึ้นแบบมากๆมั่นใจใช่แล้วก็เดินไปในทางที่ถูกเหมือนแบบว่าคุณหมอชี้แนะเราก็จะสามารถเดินไปในทางนี้ได้อย่างมั่นใจสำหรับวิวมันเป็นความสบายใจอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่การได้ทำตามความต้องการตัวเองข้างในแต่มันคือความสบายใจที่รู้แน่ว่าฉันจะไม่เป็นอะไรในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สบายใจมั่นใจ ตอนนั้นพอใช้ฮอร์โมนไปเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างเราได้สังเกตอะไรของตัวเราเองบ้างไหมการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย
ถ้าเปรียบเทียบกับตอนที่ยังไม่มีคุณหมอใช่ไหมมันก็จะเป็นการคิดไปเองอะคือแบบวิวว่าคิดไปเองว่าอุ๊ยอันนั้นมันคงเปลี่ยนแบบนู่นนี่นั่นแต่ความจริงแล้วพอไปดูรูปย้อนหลังอะมันแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนอกจากเอฟเฟกต์ที่ยามันเกินขนาดวิวไม่รู้การเว้นระยะในการฉีดหรือการรับยาเข้าไปอะไรเงี้ยกลายเป็นว่ามัน overdose แล้วมันทำให้เอฟเฟกต์มันเยอะใช่ไหมมันไม่มีความสุขเพราะ สิวมันเต็มไปหมดไม่มีการควบคุมที่ถูกต้องอะแต่พอหลังจากที่มีคุณหมอเข้ามาช่วยดูแลส่วนนี้วิวรู้สึกว่าในทุกๆ part ที่มันเปลี่ยนไปอะเนี่ยแหละสิ่งเนี้ยที่เราหาอยู่หมายถึงว่ามันจะค่อยๆเป็นไป
คือเราหาความพอดีนะฮะ
ใช่มันจะค่อยๆเป็นไปอย่างเช่นอะเสียงเสร็จแล้วมาถึงรูปร่างมวลกล้ามเนื้อมันค่อยๆเป็นไปโดยที่มันไม่ได้แบบอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นมาเลยมันแบบเรารู้อยู่แล้วว่าโอเคมันเป็นอย่างนี้
เร็วไปแรงไปมันก็มีผลเสียได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าหลังจากที่มีคุณหมออำนาจอะค่ะวิวไม่เคยรู้สึกว่า เอฟเฟกต์ไหนที่มันแรงจนรู้สึกว่าเรารับไม่ได้อะมันก็จะมีทั่วไปอย่างเช่นแบบอาสิวก็ยังมีขึ้นอยู่เราก็รักษาตามอาการได้อันนี้เสียงนี่วิวว่ามันเป็นเหตุผลหลักที่หลายคนอยากจะ take ข้ามผ่านเพราะว่าก็อยากจะได้เสียง อาจจะมีผมร่วงบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้แบบของวิวอาจจะโชคดี ที่มันไม่ได้ร่วงเยอะขนาดนั้นเราก็รักษาตามอาการคือวิวก็ไปปลูกผมแต่ทุกอย่างมันควบคุมได้วิวก็รู้สึกว่ามันสบายใจอะค่ะคุณหมอเคยเจอเคสที่แบบเอฟเฟกต์หนักๆก่อนมาเจอคุณหมอไหมคะ
มีครับก็มีคนไข้ที่ใช้ฮอร์โมนเองนะครับ
อือฮึ
ตอนนี้เราก็ต้องมาปรับ
อือฮึ
ให้เขาหน่อยซึ่งหลังจากปรับไปเนี่ยเสียงตอบรับก็ดีขึ้นก็คือคนไข้ก็รู้สึกว่าผลข้างเคียงเนี่ยมันลดน้อยลงแล้วเขาก็รู้สึกสบายขึ้น
อืม มันไม่ใช่แค่ทุกคนน่ะที่ take แล้วจะผมร่วงอย่างเดียวใช่ไหมคะคือวิวเคยเจอคนที่เขาผมน้อยแล้วเขา take แล้วเขาผมเยอะ
อันนี้คงเป็นแล้วแต่เคส
อยู่ที่กรรมพันธุ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือวิวว่าบางอย่างอะอย่างเช่นเมื่อก่อนวิวอาจจะเลือดจางแต่หลังจากที่ take ฮอร์โมนอะวิวรู้สึกว่าเลือดวิวปกติเป็นเพราะว่าการ take ฮอร์โมนมันทำให้เลือดเรา
มีส่วนครับเพราะว่าคนที่ใช้ฮอร์โมนไปเนี่ยโดยเฉพาะฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ปริมาณของเม็ดเลือดแดงมันสูงขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับมันก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งสำหรับคนที่เลือดจาง
อืม ใช่ วิวอะพยายามจะ present ว่าบางทีอะคนชอบพูดกันว่าการ
นะฮะ
take ฮอร์โมนมันจะมีแต่เอฟเฟกต์สำหรับตัววิวว่ามันข้อดีของมันก็มีแต่แบบบางคนอาจจะไม่ได้มาพูดกันเพราะว่า commu ของ ทานโดยทั่วไปอะเวลาเขาจะออกมาทำคอนเทนต์อะไรอะคุณหมอเขาจะมาพูดแต่ข้อเสียเขาจะไม่ค่อยพูดเรื่องข้อดีว่ามันมีอะไรบ้างแต่วิวก็เลยอยากพูดในเมื่อวิวมีโอกาสพูดในสื่อใดก็ตามวิวก็อยากให้คนอื่นเห็นด้วยว่าเฮ้ยมันมีข้อดีเหมือนกันนะ
แน่นอนเราต้องการข้อดีของมันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราก็จะระวังข้อเสียทีนี้ถ้าคนที่ไม่ทราบมาก่อนก็อาจจะพยายามที่จะบอกกล่าวในเรื่องของข้อเสียทีนี้ในเรื่องของข้อดีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความพอดีด้วยถาเกิดเราใช้อย่างพอดีพอเหมาะมันก็จะทำให้ข้อดีเนี่ยมากกว่าข้อเสียนะครับอันนั้นคือจุดมุ่งหมายของเรา
อือ้ฮึ เรา แล้ววิวชอบเวลาที่เราพอเข้ามาในกระบวนการที่มันถูกต้องอะเราจะต้องไปพบจิตแพทย์ก่อน
ครับ
อันนี้วิวรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆเลยเพราะระหว่างทางอะตอนแรกเราก็ไม่รู้ตัวหรอกแต่พอมันผ่านมาหลายๆปีปุ๊บอะพอเรารู้แล้วว่าไอ้ระหว่างทางเราต้องเจอกับอะไรบ้างอะเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องมีจิตแพทย์เพราะมันต้องตรวจสอบก่อนว่าไม่ว่าข้างหน้าเราจะเจออะไรอะเราพร้อมที่จะเจอมันไหมคุณหมอเคยเจอเคสที่หลังจากมีการเปลี่ยนไปแล้วอะแล้วก็แบบรู้สึกว่าไม่อยากทำสิ่งนี้แล้วหยุดไปหรือว่าแบบกลางคันอะไรเงี้ยมีไหมคะ
มีครับแต่น้อยใหญ่
ส่วนใหญ่เขาจะต้องผ่านการตรวจสอบมาก่อนแล้วใช่ปะ
ใช่ครับ
เรื่องอายุสำคัญไหมต่อการเทคฮอร์โมน
ส่วนใหญ่เราก็จะเริ่มในช่วงที่หลังจากพ้นวัยรุ่นที่เรามีการประเมินสภาพความมั่นคงของจิตใจพบว่าตัวเองเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนร่างกายให้ตรงกับใจเมื่อผ่านการประเมินจากจิตแพทย์แล้วเนี่ยเราถึงได้เข้าสู่กระบวนการเริ่มทีนี้จะมีในบางรายที่อาจจะไม่ได้เริ่มตั้งแต่ตอนอายุ20 กว่าบางคนก็สงสัยว่าถ้าอายุสัก40กว่าอย่างเงี้ยเพิ่งมาเริ่มได้ไหมก็ยังสามารถเริ่มได้นะครับก็คือตราบใดที่เขายังคิดว่าต้องการให้ร่างกายเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปเพื่อให้ตรงกับสภาพจิตใจของเขาก็ยังสามารถที่จะใช้ได้เพียงแต่กระบวนการในการตรวจประเมินสภาพร่างกายของเขาก็อาจจะมากกว่านี้
ก็จะมากกว่า การเปลี่ยนแปลงก็จะช้ากว่าไหมคะ
ยังมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่เราก็ต้องยอมรับว่าในบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ เปลี่ยนแปลงมาก
แต่ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องที่อันตรายไม่เหมือนการมีลูกช้าแล้วอันตรายไม่เหมือนกันนะครับ
เอาไหมครับเพราะว่าเราต้องมีการประเมินสภาพร่างกายด้วยนะครับมีการตรวจสุขภาพตามช่วงอายุที่เหมาะสมนะฮะ
อ๋อ เยอะอยู่กว่าที่คิดแต่แรกก็คิดว่าโอเคถ้าอายุเยอะแล้วร่างกายเราไม่ได้พัฒนาอะไรแล้วอะมันจะไม่สามารถข้ามไปได้เยอะเท่าเด็กวัยรุ่นแต่เท่าที่วิวเห็นมาเลยนะคะแบบโอเคเลยนะเขาเหมือนผู้ชายกับวิวตอนนี้อีกอะ
เหมือนครับยังเปลี่ยนอยู่
คุณหมอเคยเจออายุมากสุดเท่าไหร่คะ
50 กว่ายังมีใช้อยู่ตอนนี้
เข้าใจได้เพราะเมื่อก่อนในรุ่นเขาตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นน่ะมันคงยังไม่มีอะไรแบบนี้อะเนาะงั้นวิวก็อยากฝากให้ทุกคนถ้าใครรู้สึกรู้ตัวเร็วให้รีบตัดสินใจอะเพราะไม่งั้นต้องรออายุ50 40แล้วค่อยมีความสุขแล้วกว่าจะข้ามไปเสร็จกว่าจะได้ในจุดที่เราพอใจป่านนั้นเราอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตแล้วอะ เนาะรู้งี้หนูมาหาคุณหมอตั้งแต่อายุ10ขวบเลยดีกว่า
อันนั้นก็เร็วไปหน่อย
ขั้นต่ำคือเท่าไหร่คะ18ป่ะ
คือจริงๆไม่ได้มีขั้นต่ำนะครับเพียงแต่ว่าที่เราแนะนำก็คือเป็นช่วงที่พ้นวัยรุ่นนะครับเพื่อเป็นการประเมินสภาพความมั่นคงของจิตใจนะครับ
อ๋อหมายถึงว่าเราต้องปล่อยให้ร่างกายของเราเนี่ยถูกพัฒนาไปในด้านของธรรมชาติให้เต็มที่ก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยข้ามมาฝั่งนี้
ให้มีการเต็ม ถ้าเป็นในวัยเด็กเนี่ยมันจะมีความละเอียดอ่อนหรือความซับซ้อนมากซึ่งอันนั้นอาจจะค่อนข้างยุ่งยากขึ้นแต่ถ้าเป็นในวัยที่เริ่มมีความมั่นคงของสภาพจิตใจแล้วอันนี้ก็จะประเมินได้ง่ายขึ้น
อ๋องั้นแปลว่า
ร่างกายก็ยังสามารถตอบสนองได้นะครับ
งั้นก็แปลว่าจิตใจมาก่อนร่างกายเสมอคือมันดีมากเลยค่ะคุณหมอวิวอิจฉาคนรุ่นนี้มากเลยที่เรามีทั้งสื่อแล้วก็มีโรงพยาบาลดีๆอย่างเช่นโรงพยาบาลยันฮีที่คอยแบบสนับสนุนให้คนทุกคนอยากจะทำตามความรู้สึกตัวเองได้ง่ายขึ้นคือตอนนี้ทางโรงพยาบาลนะคะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะเทคฮอร์โมน10ครั้งฟรี1ครั้ง
เวลาที่เรามาเทค10 ครั้งเนี่ยเราก็จะได้พบแพทย์ทุกครั้งนะครับเราก็จะได้มีการประเมินสภาพร่างกายผลของการใช้ฮอร์โมนอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อความปลอดภัยและก็ความมั่นใจในการใช้ฮอร์โมนครับ
สำหรับใครที่กำลังสนใจนะคะวิวอยากให้ทุกคนรีบตัดสินใจมาที่นี่เลยค่ะโรงพยาบาลยันฮีวิวรับรองด้วยตัววิวเลยเพราะวิวก็ take ฮอร์โมนที่นี่เรามีคุณหมออำนาจเป็นผู้เชี่ยวชาญดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะยังไงใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะวิวและคุณหมออำนาจนะคะขอลาไปก่อนนะคะยังไงเจอกันใหม่นะคะ EP หน้าสวัสดีค่ะ